สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มแฟชั่นใหม่นะต้อนรับ สาวข้างบ้าน <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คือจะหมดไปกี่โกนะครับ ก่อนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ลองดูนะครับ ตอนนี้มีบัตรฟรีอยู่ที่ 10 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันดูตรงไหนวะนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนะครับวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่า กดไป 10 เลยดีกว่าไป ได้ไหม ได้ไหม10ได้ไหมคุณผู้ชมคิดว่าได้ไหม ลุ้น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  อีบัตรฟรีนี่เกลือจริงๆ คือลุ้นลุ้นมาก โอ้โห10อะ เอาบัตรฟรีให้หมดครับ มันต้องได้วะเอา ได้ไหมได้ไหม เอาให้หมดครับ เอาให้หมด อ๋อ มันได้แค่ชุดอะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชม เอาไม่หมดครับ มันต้องได้สิวะเฮ้ย ยอดไปเลยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยวะ ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวสรุปว่าผมมีกี่อัน โห ไปต่อครับคุณผู้ชม มันต้องได้สิเฮ้ย สุ่มไม่หมดมีเท่าไหร่สุ่มไม่หมดจัดให้หมดโอ้มียังไม่ได้เอา ไป ยาวๆยาวๆยาวๆถ้าหากคุณผู้ชม ถ้าหากว่าน้องๆคือแบบ ใครได้ช่วงไหนบอกด้วยนะว่ากดไปกี่ครั้งถึงจะได้นะครับ แล้วเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าพี่จะได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ฮะ เดี๋ยว โห โห ยืนยันครับ กดไปครับ 3,000 โก 3,000 โกฮะ โอเคยังไม่ได้10 ครั้งอีก 3,000 โกฮะ ชม เอา ได้ไหม จะได้ไหม โอ้โหคุณผู้ชมยังไม่ได้เลย ไปยาวๆครับ ตอนนี้หมดไป 12,000 โกแล้วนะ คุณผู้ชมคิดว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห ไปบวกอีก 3,000 โอ้ยกดไปยาวๆครับจะได้ไหมเนาะ มาเถอะขอร้องครับ ขอร้องครับมาเถอะโอ้โหไม่มาอีก ไปอีก ไปอีก โห เกลือนั้นเกลือทั้งนั้น เกลือทั้งนั้น บอกเลย เกลือทั้งนั้นฮะคุณผู้ชม ไป อีกที อีกที ได้ไหมวะ โหเฮ้ยได้แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลผมได้มาแล้วชุดเดียวอุ้ย เท่สุดๆน่ารักสุดขีด โอ้โหคุณผู้ชม เอาจริงไหมคือผมอะ หมดไปทั้งหมด 24,000 โกฮะคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะ ลองสุ่มดูนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้ หมดไปกี่โกนะฮะนี่นะใครที่มีเหรียญโกเยอะนะต้องรีบสุ่มนะฮะเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่วันที่9วันนี้เลยนะครับมีเวลาอยู่ประมาณ57วันนะครับ57วันเนี่ยคุณผู้ชมก็เข้าไป ซื้อกันได้นะครับไปสุ่มกันได้เนาะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีฮะ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว แว่นตา แว่นตาน้องมีเหรอ แว่นตาน้องมีเหรอคะ อ๋อมีแล้วนะครับชุดใหม่นี่ใส่ไป ชุดใหม่ฮะแล้วรองเท้าใหม่ฮะนี่ โอ้เฟลฟ้ามาคุณผู้ชม นี่เห็นไหม เฮ้ยดูหน้าเธอแบบจิ้มลิ้มน่ารักมาก ดูเสื้อแบบสวยมากคุณผู้ชม มีสไตล์ ว้าว โห สุดจริงฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะ ต้องรีบ ไปซื้อกันได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะคุณไม่ต้องเติมเพชรด้วยนะ คุณใช้แค่โกอย่างเดียวนะครับผม โอเค ไปซื้อกันเยอะๆนะครับ อันนี้ของฟรีนะครับ กิจกรรมของฟรีคนที่ใช้โกในการซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับ สวัสดีครับ